Up my body, join the floor.
เฮ้ยไอ้น้อง มึงช่วยโพสท่าให้มันเท่ๆหน่อยได้ไหมวะ
อ๋อผมเหรอครับ
เออ
ได้ครับได้ครับ
เอานะ สามสอง แอนหน่อยนะแอนหน่อยนะสามสอง ไอ้น้อง กูว่ามึงไม่ได้ว่ะมึงออกมานี่สิเดี๋ยวกูทำให้มึงดู
ครับ
มึงดูไว้นะ มาสาวๆมานี่หน่อย
ชิดชิดพี่หน่อยชิดชิดพี่หน่อย
หนูอีก ทำแบบนี้สิ ให้มันเท่แบบเนี้ย
อืมชิดพี่หน่อยอืมแบบ แบบนี้สิ
มึงเห็นไหม แบบนี้สิเนี่ยเห็นไหม
ครับเข้าใจแล้วครับ
ไอ้ห่ามันเสียเวลากูรู้ไหม
ขอโทษครับ
เอาสาวๆพร้อมนะครับ แอนหน่อยครับแอนหน่อย สามสองแอนหน่อยนะแอนหน่อย สามสอง กูว่ามันไม่ได้ว่ะ พอพอพอกูหมดอารมณ์ถ่ายแล้ว พักก่อนแล้วกัน เพราะมึงคนเดียวเลยรู้ไหมโพสท่าไม่ถูกใจกู เสียเวลาช่างกล้องชื่อดังอย่างกู แต่ไม่ใช่สาวๆสองคนนะจ๊ะ มันคนเดียวเลย พักก่อนครับ
ครับ
คุณคะ คุณเป็นอะไรไหมคะ ไม่ต้องเครียดนะคะ
ก็เมื่อกี้สิครับผมโพสท่าอะไรไปก็ไม่ถูกใจช่างภาพเขาเลย
ธรรมดาแหละค่ะ เขาเป็นช่างภาพที่มีชื่อเสียง พวกเนี้ยอีโก้สูงจะตาย
เมื่อกี้ ต้องขอโทษพวกคุณสองคนด้วยนะครับ ที่แตะเนื้อต้องตัวพวกคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ พวกเราเข้าใจ มันเป็นงานของพวกเราอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ แค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็พอค่ะ
ครับ
ขาวจังวะ อืมดูขาสิ เฮ้ยเฮ้ย มึงจะไปไหน
ก็ถ่ายต่อไหมครับ
ถ่ายต่ออะไรของมึง ที่นี่กูมีกฎของกู ถ้าไม่ถึงเวลากูไม่ถ่ายเว้ย มึงใส่หัวออกไปเลยนะ ถ้ากูไม่ออกไปตามมึงไม่ต้องเข้ามาเข้าใจไหม
ครับ
อืม พี่คะ จะถ่ายต่อเลยไหมคะ
ได้สิจ๊ะ แต่พี่ว่า ระหว่างที่เรารอไอ้ทื่มนั่น เรามาซ้อมโพสทานก่อนดีไหม เข้าที่เลยค่ะ แป๊บนะ โอเคสองคนคิดกันหน่อยนะครับ แอนนอย เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย แบบนั้นแหละ อืม อืมแบบนั้นแหละให้มันเซ็กซี่แบบนั้นแหละ เออ พี่ว่า มันยังไม่ได้อ่ะ งั้น เดี๋ยวพี่สอนเอาไหม พี่ว่าพี่สอนดีกว่ามา มานี่มา มานี่ เมื่อกี้พี่ยังไม่ได้จับโอ๊ะไม่ใช่ไม่ได้
เออ
เออ
ไม่ได้อยู่ท่านี้เลย อย่าดิ้นสิ
เดี๋ยวโค้ดเองดีกว่าค่ะ
นี่ หนูสองคนรู้ไหมถ้าหนูสองคนอยากดังอ่ะ ต้องเชื่อฟังพี่นะ เข้าใจไหม อยากดังไหมล่ะ ถ้าอยากดังอ่ะก็ต้องยอมนะจ๊ะ
เออ เออ
มานี่
เออพี่คะ เดี๋ยวพวกเราพ่นเองดีกว่าค่ะ
บอกว่าอย่าดิ้นไง อย่าให้ใช้กำลังเหรอฮะ มา
มึงทำอะไรของมึงไอ้หื่นกาม กูถ่ายวิดีโอของมึงไว้หมดละ
เอาพ่อหนุ่ม มาพอดีเลย รีบมาถ่ายต่อสิจะได้เสร็จ
มึงไม่ต้องมาเนียนเลย กูหาข้อมูลมึงมาหมดแล้ว ที่แท้ มึงก็แค่ช่างภาพหื่นตกอับ
มึงพูดบ้าอะไรของมึงเนี่ย
ในข่าวเนี่ย บอกว่ามึงชอบลวนลามนางแบบ จนไม่มีงานไม่ใช่เหรอ
ปล่อยกูนะเว้ย
มึงไม่ต้องมาทำทรงเยอะ คนแบบมึงเนี่ย มึงไม่รอดแน่ สักพักตำรวจก็คงจะมาถึงแล้วล่ะ คนเลวๆแบบมึงต้องเจอคนอย่างกู มึงไปชดใช้กรรมในคุกซะ
ขออนุญาตค่ะ ฉันได้รับแจ้งว่าที่นี่เปิดสตูดิโอถ่ายภาพ เพื่อล่อลวงนางแบบสาวมาลวนลาม และได้เก็บภาพแบล็กเมล์ไว้
คนนี้เลยครับ ช่างภาพแล้วก็เจ้าของสตู จับมาเลยครับ
พูดอะไรของมึงวะ ไม่จริงนะครับคุณตำรวจ ผมโดนใส่ร้ายครับ ไอ้สามคนนี่แหละครับที่มาบุกรุกสตูผม แล้วก็กุเรื่องใส่ร้ายผมด้วยครับ
ไม่ใช่นะคะ ที่นายแบบคนนั้นพูดคือเรื่องจริงค่ะฉันเป็นพยานได้เพราะฉันเองก็โดนไอ้หื่นเนี่ยมันลวนลามเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะคุณตำรวจ ฉันก็ถูกลวนลามค่ะ ฉันเป็นพยานให้อีกคนนึง
พยานก็มีแล้ว หลักฐานอยู่ในกล้องนี้นะครับ
แกนี่มันไม่ใช่ลูกผู้ชายนะ ไม่ให้เกียรติผู้หญิงอีก ไปดัดสันดานในคุกซะ จ่าจับตัวมันไป
ครับ